กินข้าวอีกแล้ว วันนี้ยังไม่เที่ยวนะครับ เอาน้ำมะ กินนะอย่าเที่ยวแรงรถเพ กระทงไว้ลอยเย็นนี้ เสร็จเรียบร้อย ตามหาทวดบุญ เอ้ากูว่าแล้วอ่ะได้มึงยืนอยู่ตรงสะพาน เอาบอบบอบบอบ ขอบคุณมากรวยน่าเอ็นดูไป ฮ่าไม่ที่ทำปื้ออะเด้
อ่ารู้เลยกู
ไปไปอาบน้ำไป ด้วยเก้งขาด ด้วยเฝ้าถวดได้เลย อาบน้ำเรียบร้อยยังไม่คอหักที ผัดคูยังไม่ตายนะ สดชื่นเหมือนเดิมนะ ยังหลงคูแล้วไหม หลงคูแล้วมะ
อะไรอ่ะ
เอาจำไม่ได้เอว่าผัดคู จำได้ไหมว่าผัดคู
อ่า
ไม่ไม่จำได้ไม่ได้เลย
อ่า อ่า
ไปนอนตะ เหนื่อย ยังปลอดภัยดีนะคะทุกคน เผลอไม่ได้